สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ เข้าเว็บเนี่ยครับ คนละครึ่ง เว็บนี้นะครับ search ใน Google นะครับ คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ มันก็เราก็สามารถดูสิทธิ์ได้นะครับ ตอนนี้สิทธิ์เหลือประมาณนี้นะครับ เราก็มาที่การลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ เป็นร้านค้าหรือประชาชน ร้าน ร้านค้าทั่วไปก็ลงได้นะ ยก ยกเว้นแฟรนไชส์มั้ง แล้วก็สำหรับประชาชนเราก็เลือกง่ายๆนะครับ เลื่อนมาข้างล่างเลย คุณจะอ่านก็ได้นะ ก็ผมก็ไม่อ่านนะ เราก็กดยืนยันไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากรอกรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ คำนำหน้า ชื่อ นามสกุล นะครับ บัตรประชาชนเดี๋ยวผมหยุดไปชั่วคราวก่อน เมื่อเรากรอกเรียบร้อยนะครับ ชื่อบัตรประชาชน เลขหลังบัตรประชาชน วันเกิด เบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับ มาถึงด้านล่างนี้แล้วก็กดลงทะเบียน อ้าว ชิบหายแล้ว กรอกไม่ครบ เดี๋ยวขึ้นไปดูใหม่ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองกดลงทะเบียนนะครับ ปั๊บ พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วมันจะให้เราตรวจสอบชื่อนะครับ ชื่อเลขบัตรประชาชน เราก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน รอ โอ ที พี มานะครับมาแล้วครับ เจ็ดหกสี่สองเจ็ดแปด เรียบร้อยนะครับ พอเราได้ โอ ที พี มาปุ๊บเนี่ย โอ ที พี มันจะสลับเลขกันละครับ มันจะไม่ ไม่ไงก็ไม่ตรงกันแน่ๆนะครับ มันก็เด้งมาปุ๊บ เราก็ลงทะเบียน มาระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อย รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน สาม วันนะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวพอได้ เอส เอ็ม เอส ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาทำคลิปกันต่อเนาะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ นะครับ กดติดตามช่อง เอมินทีวี นะครับ จะได้รับข้อมูลโครงการคนละครึ่งไว้นะครับ